มันทีมเลย เพราะมันกวนเราอีกแล้ว
ยาวแน่โอมยาวจริง ไม่เชื่อ
ต้องมีธนูจริง
โอมมันมาแล้วโอมระวังธนู
เนาะ
ไอ้เหี้ยนี่ พวกกูต้องระหวนระเหเร่ร่อนกันอีกนานไหมเนี่ย มันต้องมีที่สำรองว่ะโอม หมายถึง เราต้องมีของสำรองไว้อะ
ใช่
เพื่อที่จะสร้าง
ผมว่าทำกระเป๋าไว้ก่อน กระเป๋า copper
มี copper อีกป่ะโอมต้องการ copper เยอะเลย
หาไม่ได้แล้วพี่ตอนนี้
พี่ยังไม่เคยแล่นเรือออกไปเลยพี่จะดู
พี่ไปชิมนี่พี่
พี่ขอไปชิมหน่อยดิว่า มันจะไอ้ร่องนี้จะพาพี่ไปเจออะไร เฮ้ย
ไปไหน เจออะไร
อะไรวะ ไม่ใช่สิ่งที่คิดไว้
มันคืออะไร
มันคือโลงศพฟาโรห์
วะ ไม่ได้ทางออกเลย
แล้วพี่บอกตรงไม่ใช่ทางออกมันคือทางตันไอ้เหี้ย ทางออกไปทางเดียวตอนเนี้ย
ขึ้นไปทำข้างบนเลย
อย่างน้อยก็ได้รู้นึกว่าจะออกไปเจออะไรดีๆข้างนอกแล้วโอมมึงทิ้งขวานไม้ของมาไอ้ของหินไปเหรอ
ใช่
มันจะมีไหมวะหินสีทองเหมือนในบูก้าบูก้า หินตึงอะโอมมันจะมีไหมว่าหินตึงอะ
ไม่น่าผมว่า
เหี้ยไม่มีเหรอ ตึงมากเลยนะ
ถ้ามันมี เกาะลอยฟ้าน่าจะมี
ถ้ามีเกาะลอยฟ้าเราก็ไม่มีสิทธิ์ได้ขึ้นหรอกโอม
เฮ้ย เราต้องขึ้นไป
หมายถึงตอนเนี้ยมันตอนนี้ยังไม่มีสิทธิ์
ต้องไปให้ได้
เฮ้ยโอม
อืม อะไร
คนที่วางเผ่าอ่ะมันไม่ได้เห็นแค่คนในเผ่านะเว้ย
จริงปะเนี่ย
เออมันเห็นหมดเลย
ฮะ
พี่วิ่งออกมาเห็นเผ่าสีม่วงอยู่ไกลๆอ่ะไอ้เหี้ย
งั้นทุบทิ้งไหม
รู้ป่ะ
ทุบดิมันมองตำแหน่งทำไม
แต่พี่ไม่เห็นของเรานะเพราะว่าเหมือนของเรามันถูกพวกแกนแคนยอนบังอยู่อ่ะ
อ๋อ
ไอ้เหี้ยกูจะรั่วเลยไอ้สัตว์เดินออกมาเห็นของคนอื่น ฮานะ ฮามาก เห็นว่ะเห็นแล้วบ้านเราอะ
ทุบไหม
แต่เข้ามาใกล้ๆมันก็ไม่ได้เห็นง่ายพี่ว่ามันไม่ได้เห็นง่ายขนาดนั้น
แต่มันก็บอกอยู่ดีนะ <laughs> มันก็บอกอยู่ดีนะ
เดี๋ยวมันไม่เร้าใจเดี๋ยวมันไม่เร้าใจ
โอเค
พี่ว่าพี่เจอ ของ โอ้ไอ้เหี้ยหนาขนาดนี้เลยเหรอ
อะไร มันคืออะไร
บ้านมันไม่ใช่บ้านเนี่ยมันเหมือนเป็นสิ่งที่คนไม่อยากให้เราเข้าอ่ะ ว่าต้องเป็น
โอเค
พื้นที่แห่งความลับ
ถ้ามันเป็นอย่างนั้นเราก็ต้องเข้าไปให้ได้ ผมว่าข้างในมีเหล็ก
ไม่รู้สิ อะไรก็ไม่รู้เอาหมดอ่ะ
มาละ
ดูดิ
คุก
ไม่มีโมไอว่ะโอมแต่มีสฟิงค์
เข้าไป สฟิงค์คือ อ๋อ
เอ้ยหลังจากที่ครั้งที่แล้ว OBS กูไม่ต้องบอกว่าคอมกูความจำเต็ม แบบไม่รู้เรื่องไอสัตว์เราก็เล่นไปถึงของ steel กันแล้วนะครับทุกคน เฮ้ยโอม คุณเผ่าตรงนั้นแต่เราจะไม่ยุ่ง
ดู
นี่ไม่ใช่โมไอดิโอมนี่มันสโตนเฮน
ไม่ข้างหน้าพี่ข้างหน้าไม่ใช่ตรงนี้
ข้างหน้าด้วยเหรอตอนนี้โอมบอกว่าโอมเจอเป็น พื้นที่ที่เป็นป่านะครับผมไม่รู้มันป่าขนาดไหนเนาะ
ป่าเล็ก
เรากำลังจะไปดูนะครับเผื่อเป็นที่ที่ดี ก่อนหน้านี้ไปเจอพื้นที่ที่ได้เหล็ก เยอะมากนะครับแล้วก็ โอ้จริงๆมีเรื่องราวเยอะมากเลยนะงั้นกับคนหลายคนเลย แล้วก็นั่นแหละ ความจำเต็มไอสัตว์
ๆก็ขึงแล้วพี่
เฮ้ยมันอารมณ์แบบ jungle เลยนี่หว่าโอม
ไปแล้ว
มันก็ไม่ใช่ป่ารกมาก สีแดงนี่เขาแยกกันทำบ้านกันไกลขนาดนี้เลยเหรอวะ
อืม
เฮ้ยเขาสร้างบ้านด้วยหินเลยโอม เขากำลังสร้างบ้านด้วยหินเลยเขาสร้างแบบไม่กลัวว่าเขาออกเกมแล้วของมันจะหายเขาสร้างแบบไม่สนใจอะไรเลยอ่ะ
พี่ ต้องดูไหม ไม่เห็นหัวโมอายไปข้างหน้า
อุ้ยมวยจริงด้วย เอ้ไอ้เถาวัลย์นี้มันมี damage ไหมวะโอม
ไม่รู้เหมือนจะมีนะ
ต้องลองโด
ไม่มีเหรอ
นมี damage ดิเฮ้ยได้เชือกว่ะ
เชือกเลยนะ
ได้เชือกที่เป็นเชือกเลยอ่ะ เฮ้ยอย่าบอกนะว่าป่า
เบิร์ด
jungle มันได้เชือกเลยอ่ะไอ้เหี้ยงั้นตรงนี้ก็อยู่ดีดิ ไม่ได้เชือกแต่ไอ้หนามพิษมันได้เชือก โมไอมันจะได้ของไหมวะโอม อยากได้ข้าว
มันจะขุดได้ไหม
โอมคนเยอะมากเลยเผ่าสีแดงอ่ะเฮ้ย มึงได้ยินเสียงปืนไหมโอมมึงไม่ได้ยินจริงเหรอ
เอาไงอะ ไม่ได้เปิดเสียงเกมเปิดไว้หน่อย
สัตว์
<laughs>
มึงไม่ได้ยินหรอก โอมเสียงปืนมันลั่นมาก
โอ้ได้ยินได้ยินได้ยิน
เฮ้ย speak คุยได้เหรอ no single อะไรวะสักอย่าง drop ไม่เก่งภาษาอังกฤษใครแปลเข้าใจแปลผมไอ้นี่ด้วยนะ เฮ้ย น้ำตกเหรอ ใช่จริงๆด้วย กูเห็นนะกูน่ะ ชอบมากๆเลยอะไรที่เกี่ยวกับน้ำตกเนี่ย กูเชื่อมันต้องมีทางอยู่ข้างหลังแล้วมันก็มีจริงๆ
เฮ้ยมีจริงวะ
คอมค้างด้วย
ข้างในมีเหล็กวะ
มีเตียงคนเราควรจะทุบเตียงทิ้งเนาะ แต่ถ้าเกิดเราทุบเตียงทิ้งมันจะรีบกลับมาที่บ้านมาดูเลยนะว่าโอมเอาไงดีวะ
มันมาแล้วพี่
ไม่ยังไม่ได้ทุบยังทุบไม่แตก คือพี่เป็นประเภทที่แบบว่าถ้าเกิดเจอน้ำตกกูจะพยายามเอาหน้าไปถูก่อนว่าข้างหลังมันมีเหี้ยอะไรบังอยู่หรือเปล่า เป็นโรคจิตของพี่เองเฮ้ย ทานว่ะ โอลี่ทานเลยมั้งเนี่ย แต่ข้างในใหญ่อยู่นะโอม ฝนตกฝนตกเฮ้ยอะไรว่าฝนตก ว่าอะไรสักอย่างเกี่ยวกับฝนหรือกูต้องคุยกับโมไอตอนนี้You
ข้างบนมีถ้ำพี่เบิร์ด
may think you are just อะไรวะตอน เรียนภาษาอังกฤษเสือกไม่ตั้งใจเรียนไง
ตั้งใจก็ไม่เข้าใจเศร้าจริง
น้องๆหนูๆดูเป็นตัวอย่างนะครับตั้งใจเรียนกันด้วยนะ
มันจะมีเว็บไซต์แบบที่มันสามารถ
บางคนอยากเล่นเกมไงไม่ได้อยากเรียน แต่ถ้าเกิดมึงไม่ตั้งใจเรียนมึงจะเล่นเกมไม่รู้เรื่องนะ
เศร้า
ฟังดูเป็นแรงผลักดันแบบแปลกๆใช่ไหม
ก็ได้นะผมว่า
อยากเล่นเกมรู้เรื่องก็ตั้งใจเรียนครับ เอาทั่ง ก็ลากไม้
เฮ้ยมีเตาพี่เบิร์ด
ฮะ
มีเตาคนแล้วก็บันไดขึ้นมากลางบ้านแดงเลยเนี่ย
เฮ้ย ชิบหาย
อุ้ยมันมาแล้ว ข้างบน
เอาเราไหมอ่ะ มันเอาใช่ไหม
มันโดดมาสับหัวผมแล้วผมก็สับมันตายแล้ว
อันนี้ทำของอันนี้ทำของเหล็กอ่ะ
X
ไม่ได้ทำ เฮ้ยเดี๋ยวแล้ว
Translate แบบ ว่าเราว่าไม่ได้
ไอเขาเรียกอะไรนะ
ลบสิแล้วอีก นี่แหละสาเหตุที่อยากได้คีย์บอร์ดใหม่
เตียงนอนอ่ะเตียงนอน
ปุ่ม backspace ที่จะกดไม่ลง
ไม่มีเตียงแถวนี้
ไม่มีเหรอ
เอ้ย
โอมกับปากไอ้นี่มันเข้าได้ว่ะ
เป็นถ้ำเหรอ
ดักควายกูเป็นควายตัวนั้น
จะบอกเลย
มันทำไว้สวยๆเฉยๆอะไม่มีหาอะไรเลย โอ้ตอนนี้เผ่าแดงมันทำบ้านไว้ให้เราแล้วอะ
RIP ใช่ไหม
<laughs> เอางั้นเลยเออ
ไม่คิด ไม่เอา เนี่ยมันกลับมาแล้วโอมพี่ดักตีอยู่เนี่ยโอมมันกลับมาทางหน้าทางเข้าบ้านมาเนี่ย
โอ้ย อย่าไปเปิดประตูให้มัน <laughs>
ไม่เปิดหรอก
อ่าฮะ
ไอ้เงา
ขวามันขั้นเดียวกับเราเลยนะโอมรุนแรงนะไร้กาด
มันลงไปไหน มันไต่คอพี่เบิร์ดไต่คอมาแล้ว ไปก่อนได้เปรียบป่ะ
เรียบร้อยบ้านมึงเสร็จกูแล้วโอ้ยเหี้ยทำลายว่ะ เฮ้ยของ
เฮ้ย
ไอรอนกูเห็นของมึงไอรอนหนีไปไหนอะ
อืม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 
เรียบร้อยไอ้เหี้ยขอบคุณที่ทำบ้านไว้ให้กู
มันมาแล้วพี่ตัวตึงมาแล้วตัวตึงมาแล้วแป๊บนึงทำโถส้วมให้ขี้แป๊บนึง
ดึง
วางไม่ได้ติดคอมแบทโอ้โห เดี๋ยวผมแทง
เฮ้ยเดี๋ยวนะ แต่ว่ามันเกิดแถวนี้เว้ย
เกิดข้างหน้า
โอมแทงให้หน่อยดิพี่เหลือครึ่งหลอดละ
มันที่ไหนลูก
เรียบร้อยสัตว์ หาเตียงดิเตียงอยู่ไหนวะ เอ้ยหรือมันเยอะวะโอม
มันเยอะเฉยๆเปล่าไม่มีเตียง
โอมมันจะเยอะ
เมื่อกี้สีส้มนะ
มันเยอะเกินไปเปล่า ผมคิดยังไงกับการวิ่งผ่าตรงกลางโครงกระดูกแล้วก็ฟันทุกคนตรงนั้นวะ
อุ้ยแล้วก็ไปไหนอะแล้วก็ตายตรงนั้น
ไม่รู้วะ พี่ว่าเรากลับไปตรงนั้นดีกว่าไอ้ตรงที่เหล็กเยอะๆอะ
เออป่ะ
เราต้องใช้อ่ะ เฮ้ยธนู
ใช่เหรอ
นู่นนะมึงเห็นเวลามันยิงอยู่นะ เรียบร้อยตายห่าไปแล้วภูเขาโคคังงี้อยู่ข้างหน้าเอง
ได้ดีป่ะ
เรือ
มีอยู่
ข้างหลังมึงอะโอมอ้าว
มาแล้ว บ้า
ขาดอีก9ชิ้นแล้วก็ พอแหละพี่ว่าพอทำอยู่
พี่จะทำหรือผมจะทำ
ใครของครบก็ทำถ้ากูวางแบบนี้มันจะน่าเกลียดไหมวะ
เอาเหล็ก
ไปแจ้งไว้ก็ได้ไม่ให้มันไปต่อ
<laughs> วางในนี้เหรอ
5158แล้วก็เอา
เออก็ได้นะกระท่อมน้อย
เลข ID
เหล็กก็น่าจะขึ้นทับบ้านกูอีกทีหนึ่งไอ้เหี้ย
วางเลยเนาะ วางในบ้าน
ที่กูสร้างแค่นะกูอยากรู้มันจะปลดล็อกอะไรนั่นแหละ
ไม่ไง
โอ้ย
เบิ่มเบิ่ม
ปลดล็อกบ้านไอ้นี่บ้านหิน
แร่ทำไงเนี่ยพี่เบิร์ดไอ้แร่ผสม
เฮ้ยโอม อันนี้คือ house เฮ้ยกูจะวางยังไงดีวะให้มันไม่ติด โอมนี่
เก็บยังไงนะพี่เบิร์ดเก็บยังไงนะ
โอมนี่โถขี้แบบคุณภาพดี
แค่มีไอ้นี่ <laughs> แค่มีหลังคา
ขี้แบบกันฝนนะโอม ขี้กันฝนไง
เขาขี้กันฝนทำไมอ่ะ
เดี๋ยวนะแล้วเหล็กไอ้แร่สีฟ้านี่เอาจากไหนอะ
แดงมัน
อ้าว มันคืออะไร
มันคืออะไรกำลังสงสัยอยู่ว่าสุดท้ายแล้วไอ้แร่นั้นหายังไง โอเคแม่งไม่ปลดล็อกด้วย
อืม
เรียกมาแล้ว
พี่ว่ามันเป็นแร่แหละโอม แต่มีของที่ยังหาไม่เจออีกว่ะ
มีถ้ำที่เราไม่เคยไปอีกเหรอ มาจากโมอายปะ
มีแหละโอมพี่เชื่อว่าแม่งต้องมีแหละถ้าเราไม่เคยไปมีชัวร์
มีจากโมอายแน่ไหม
จะ จากโมอายเลย
คนเราไปเจอเว็บหนึ่งมาชื่อเว็บว่า
แร่จากโมอายไง
We Can Buy
ลายแร่
ที่ เป็นประมาณว่าแบบตัวแทนของประเทศไทย
ยากเลยนะ
หรือมันยังไม่อัพมาวะพี่
อัพแล้วโอมพี่เห็นคนใช้
ใช่เยอะ
เดี๋ยวดูห้อยบ้า
โม
ประเด็นคือไอเว็บไซต์เนี่ยมันชื่อว่า
มีคนใช้แล้ว ไอ้เหี้ยเหมือนห้องแห่งกาลเวลาเลยเข้าไปตัวเปล่าออกมาชุดสตีลเต็มตัว
เอาไปบัฟ
ถ้ำแห่งการเจริญเติบโต นี่คือถ้ำที่ ระหว่างช่วงที่ ไฟเต็มแล้วมันตัดไปครับคือผมมาเจอถ้ำนี้แหละ แต่ยังหาไอ้แร่นั้นกันไม่เจอเลยนะใครรู้ตำแหน่ง บอกได้นะอยากรู้มากๆพี่ว่าเหมือนโมอายมันแค่คุยไปเรื่อยๆอ่ะโอมมันไม่มีเหี้ยอะไรเลย พี่รู้สึกแบบนั้น
แต่มันมีวิธีได้มาง่ายๆนะพี่
มึงพูดอีกแล้วเหรอ
<laughs>
นั่นคือวิธีที่เราพูดกันมาโดยตลอดว่าเราไม่อยากจะทำแต่
อยากทำมาก
ตอนนี้เราโง่จนปัญญาแล้วนะ
สมองลิง
เอาละโอ มันไม่มีทางเลือกแล้วอ่ะ
เออ
พี่ว่ามันไม่มีทางต้องหาใช่ไหม มันแร่ชิ้นนั้นมันน่าชื่ออะไรวะเราต้องวาง
อืม
โอมกลับไปที่ถ้ำหกครั้งนี้ไอสัตว์เอ้ย
<laughs> กับวิธีทำกันไงปะ
รวมกับของเก่าเราน่าจะอัดเล่นแบบนี้ก็ได้3
ไม่รู้
ชั่วโมงแล้ว
โอ้3 ชั่วโมงแล้วเหรอ
3 ชั่วโมงเองนะโอมสำหรับการที่แทบจะเอ็นเกมอยู่แล้วเนี่ย ไหนดูดิชื่ออะไรวะแร่ เตาไหนเนี่ย ไม่ใช่เตานี้เหรอ เอาเดี๋ยวนะเตาไหนวะ อ๋อเตานี้
เราใหญ่ดิ
โอ้มันไม่บอกชื่อ
เออว่ะ
Refine Blue Steel Blue Steel location เหรอมี location เหรอ จริงเหรอ
โม โมมะเนี่ย ไม่เห็นจะเจอเลย
ล้อเล่นกับกูปะเนี่ยไอ้เหี้ย มันสุ่มเกิดตาม map ออก เท่าที่พี่เข้าใจมันมีโลของมันอยู่ที่เป็นโลของมันแต่ว่ามันจะสุ่มเกิดตาม map ที่เป็นโลของมันเหล่านั้น ไปที่สโตนเฮนจ์กันก่อนวะ
อ่ะ
ไปที่สโตนเฮนจ์ก่อนเลย โอ้ยเฮียเอ้ย end game ไม่ง่ายโอม end game ไม่ง่าย
มันสุ่มเกิดตามแบบ
มันมีจุด แต่มันจะสุ่มเกิดใช่
ที่ส่งจุดไหมผม
เท่าที่พี่ไปดูมาแล้วนะที่เข้าใจแบบนั้น แต่บางทีพี่อาจจะโง่ แปลผิด
โอ้ยบั่นเขี้ยวนะใครวะ ชุดเหล็ก
เฮ้ยโอมนั่นไงกู steal โอมนั่นกู steal
ไหนเฮ้ยโอ้
มัน
โอ้
คือเรือแตกโอมมันคือเรือแตกไอ้ โอมนั่นชุด blue steel เลยนะ พี่
พี่เราสอง
เอา พี่
ขุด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 
โอ้ หาดูตั้งนานอย่างโอ้ขุดอันเดียวกันดิ แบ่งกันที่หลัง
พี่มันมามันมา อ๋อนี่คือชุดบูสติล
ไม่กล้าโอ้
มีดาบใช่ไหมเนี่ย
ใช่ โอ้มัน <laughs> กำลังจะดูที่สโตนเฮดแม่ง drop ตรงนี้เลยเฮีย
พี่มันจะสร้างกรงมันจะสร้างกรง
ทำไรทำไร มึงบางกว่าพวกกู
อ้าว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 
ตายนะตายนะตายนะเรียบร้อยดิ
ขุดดิพี่ว่าได้ป่ะเมื่อกี้ blue steel สองอันอะ
ผมได้
โอเค
พี่ได้จากการขุด
อะไร
อันสำคัญที่โอมไม่เอานั้นพี่ว่า
อันนี้จะหมดแล้ว กงหานี่
เปิดปิดไอ้สัตว์
โอเค
หางี้เองหาอย่างนี้นี่เอง ไอ้เหี้ยเราโชคดีมากเลยนะเนี่ยวิ่งออกมาเจอเลยอ่ะ
ใช่ไหม ตึงมาก
มันคือเรือแตกไอ้เหี้ยพี่นึกว่ามัน พี่ใช้คำว่าสุ่มเกิดก็ถูกแหละอะไรของมึงอะไรของมึงอะไรของมึงไม่มีคำว่าเพื่อนพ้องทั้งนั้นแหละไอ้สัตว์บอกเลยนะ
พี่ เนี่ย โอเค ลัคกี้สุดๆไปเลยอะ
กำลังจะไปที่สโตนเฮนจ์อยู่แล้วเนี่ย
ลัคกี้ เราดู YouTube ปุ๊บเราได้เลยเหรอพี่
<laughs> กูจะบ้า
พี่ได้กี่อัน
เอ้ยมันกลับมาโอม เอาไอ้สัตว์
เอาเปิดก็ได้เปรียบ
ยิงมันเลยยิงโอ๊ะ เอาเลยยิงแม่งเลย มันมีสองคนยังไงมันขึ้นมาไม่ได้เฮ้ยโอมแต่ว่าทั้งหมดเป็นของเราแล้วนะจะสู้เหรอ
หนีก็ได้นะพี่เอาจริงๆอะ
อย่านี่เลย ขึ้นมาจากน้ำมันไม่มีอะไรให้มัน
ไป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 
เรามันไม่เหลือของอะไรให้มันเอาแล้ว
จะเอาผมไปแหละ
โอมยื้อพี่กำลังวิ่งลงไปชาร์จโอมกลับมาได้ปะโอมกลับมาได้ปะ
ได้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 
มันเห็นพี่มันเห็นพี่
โอ
อ่ะ
้
ไอ้สัส
อุ้ยแรงมาก
มันแรงสุดๆไปเลยโอม
มันวิ่งเร็วด้วย
เฮ้ย โอมของตกหมดเลย blue steel หายไปแล้ว
ใช่เหรอ โม้ปะเนี่ย
ไม่โม้มันน่าจะได้ไปว่ะ ไอ้เฮีย
โม้พี่เบิร์ดโม้
ไม่โม้หายหมดเกลี้ยงเลยจริง
ยังอยู่ในตัวผมอยู่เลยเนี่ย20ก้อนเนี่ย
กูตายไง
อ๋อผมก็ตายเนี่ย
เอ้า
เอ้า
อ๋อ มัน กูกดแยกหน้าอยู่โทษอยู่ในตัว14อัน
<laughs>
หลอนเลย
พี่เบิร์ดมีเท่าไหร่
ที่มี14
โอเค
โอมีเท่าไหร่
รู้กัน มี20
เราจะ
คนละครึ่ง ไม่พอใช่ไหม
พอดี
พอดี โอ้ยนอนดี
นอนไอ้สัตว์ครับมึงนะ อีควิป
เฮ้ย
เพิ่มมาอีก100อ่ะที่ใส่ได้อ่ะโอมมา
มาโอมก็ได้โอมในกระเป๋า
ได้ยัง
ได้แล้ว
ผมได้แล้ว
ซิกเซส
โอ้นอนแล้วกูทำทุกอย่างทั้งหมดนี่โอม
อ่ะ
ออกทีหลังกูนะกูอยากรู้หลังจากกูออกตรงนี้จะเป็นยังไง
เอาดิ ที่ออกไปแล้วต้องออกตีป่ะ
ไม่รู้ ของที่วางไว้ยังอยู่ปะ
ยังอยู่ยังอยู่
โอเคเฮียก็เป็นถ้ำให้พวกมึงมีเล่นนั่นแหละ เอ้ยนอนไม่ไหวแล้ว